ผู้ช่วยสัตวแพทย์ ตอนที่ 6 หลักสูตร 2 สัปดาห์ ห้องอบรมอยู่ชั้น 3 ไม่มีป้ายชื่อใหญ่โต มีแค่กระดาษติดหน้าห้อง หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยสัตวแพทย์ ไหมยืนมองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนเปิดประตูเข้าไป ข้างในมีโต๊ะเรียงเป็นแถว ผู้เข้าอบรมหลากหลายวัย บางคนมาจากคลินิกสัตว์เล็ก บางคนจากฟาร์ม บางคนเพิ่งเรียนจบ บางคนทำงานมานานกว่า 10 ปี ทุกคนมีจุดร่วมเดียวกัน คือไม่มีชื่อในพระราชบัญญัติ วันแรกเริ่มด้วยการบรรยาย เรื่องบทบาทหน้าที่ของผู้ช่วย วิทยากรพูดชัด น้ำเสียงมั่นใจ ผู้ช่วยสัตวแพทย์ ไม่ใช่สัตวแพทย์ ไม่มีสิทธิวินิจฉัย ไม่มีสิทธิตัดสินใจทางการรักษา ไหมพยักหน้า นี่คือสิ่งที่เธอรู้ดีอยู่แล้ว แต่ประโยคถัดมาทำให้เธอชะงัก ผู้ช่วยสามารถปฏิบัติงานตามที่สัตวแพทย์มอบหมาย ภายใต้การควบคุมของสัตวแพทย์ผู้รับผิดชอบคำว่าควบคุม ถูกพูดเบาๆ เหมือนเป็นเรื่องปกติ ช่วงพัก ไหมเปิดเอกสารประกอบการอบรม มีตาราง มีหัวข้อ มีการประเมินผล มีข้อสอบท้ายหลักสูตร และมีคำว่า ต้องต่ออายุประกาศนียบัตร เธออ่านซ้ำ แล้วอ่านอีก 2 สัปดาห์ สอบ ขึ้นทะเบียน ต่ออายุ โครงสร้างคุ้นตา คุ้นจนเหมือนอะไรบางอย่าง ที่เธอเพิ่งถูกปฏิเสธมา ช่วงบ่ายวิทยากรอธิบายขอบเขตงาน การเตรียมยา การฉีดยา การช่วยผ่าตัด การเก็บตัวอย่าง การผสมเทียม ไหมเงยหน้าขึ้นทันที เมื่อได้ยินหัวข้อสุดท้าย เธอรู้ดีว่า ในบางพื้นที่ งานแบบนี้ สัตวแพทย์ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเสมอ เธอยกมือถาม น้ำเสียงสุภาพ ไม่ท้าทาย กรณีที่ผู้ช่วยออกไปปฏิบัติงานนอกสถานที่ ถ้าสัตวแพทย์ไม่ได้อยู่ด้วย ถือว่าอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างไรคะ ห้องเงียบไปครู่หนึ่ง วิทยากรยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่ผ่านคำถามแบบนี้มาแล้ว ก็ถือว่าอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของสัตวแพทย์ที่มอบหมายครับคำตอบสั้น เหมือนชัด แต่กลับไม่แตะคำถามเลย คืนนั้นไหมนั่งอ่านเอกสารอีกครั้ง แล้วเปิดพระราชบัญญัติที่ถ่ายสำเนามา ไม่มีคำว่า ผู้ช่วยสัตวแพทย์ ไม่มีคำว่า ประกาศนียบัตร ไม่มีคำว่า การควบคุมในลักษณะนี้ แต่ในห้องอบรม ทุกอย่างถูกจัดวาง ราวกับมีฐานกฎหมายรองรับครบถ้วน วันที่ 3 มีการพูดถึงบทลงโทษ หากผู้ช่วยปฏิบัตินอกขอบเขต หรือฝ่าฝืนหลักสูตร อาจถูกเพิกถอนประกาศนียบัตร ไหมเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง เธอจดคำถามลงในสมุด แต่ไม่ได้ถามออกไป ถ้าไม่มีฐานกฎหมาย ใครมีอำนาจเพิกถอน และถ้าถูกเพิกถอน สถานะทางกฎหมายของสิ่งที่ถูกถอนคืออะไร เย็นวันนั้น ไหมโทรหาหมอนพจน์ลักษณ์หมอคะ ถ้าหนูผ่านหลักสูตรนี้ หนูจะเป็นอะไรในทางกฎหมายคะ ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ เธอจะเป็นคนที่ระบบรับรอง หมอนพจน์ละตอบ แต่กฎหมายยังไม่รู้จัก คำตอบนั้น ไม่ปลอบ แต่ตรงไปตรงมา คืนสุดท้ายของสัปดาห์แรก ไหมนั่งมองป้ายหน้าห้องอบรมอีกครั้ง2 สัปดาห์ อาจทำให้เธอ มีบัตร มีชื่อ มีสิทธิ์ในทางปฏิบัติ แต่คำถามที่เธอเริ่มแน่ใจคือ ถ้าระบบหนึ่ง สามารถสร้างสิ่งที่ดูเหมือนใบอนุญาตได้ โดยไม่อิงกฎหมาย และกฎหมายที่เขียนไว้ชัดเจนกำลังถูกทิ้งไว้ตรงไหน และเมื่อความคิดนั้นก่อตัว เธอก็รู้ว่า หลังจบหลักสูตรนี้ เธอจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก